สวัสดีครับ มา
ไอ้คนไม่ชอบใส่แบบนี้ น่ารักนะเนี่ย ไอ้คนไม่ชอบใส่ปะ
มอไซค์ดอกเป็น เสื้อผ้าสวยๆนี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็บรรยากาศหนาวเย็นนะครับช่วงนี้ มีลม ลมแรงครับแล้วก็หนาวด้วย ก็จะมีสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เดินชมมันไปเรื่อย นี่ก็จะมีปลา มีปลาด้วยนี่
ปิดปากน่ารักแหง
เออมีปลากัด ปลาฮับ ปลาฮับปลาคาร์ฟ โอ้อะไรเลย ตะภาพน้ำ โอ้ โอ้ปลาหลากสี ฮะ
ปลานกยูง
โอ้มีเยอะแยะเลย อ่าดูบรรยากาศยามค่ำคืนครับถุงเท้าถุงสิบบาทถุงเท้า ก็มีอาหารการกินนะครับ ก็มาชมมาเที่ยวได้เลยนะครับ ในงานเทศกาลปีใหม่ จังหวัดศรีสะเกษ โอ้โห อาหารน่าทานเลยทีเดียว ซอยนี้ก็อาหารเต็ม มาทางนี้บ้างมา ช่วงนี้ก็มีคอนเสิร์ต To be number one นะครับ ประดับไฟสวยงาม ทางนั้นก็เป็นงานกาชาดครับ ปังเวอร์ครับตัวนี้ครับปังเวอร์ ทางนู้นก็จะเป็นเครื่องเล่นครับ นี่ก็จะเป็นกะละแมครับ
พาเด็กหน่อย
เจ้าเดิม นี่ก็จะเป็นสินค้าโอท็อปครับ ทับทิมสยาม นี่ นี่มีพัด มีไม้เกาหลังครับ
นู่นทางนู้นไม่เดิน
นี่แหละก็ไปทางนี้แหละ
กลัว นึกว่าจะไม่หนาวนะคะลมหนาวหนาวหนาว
ตอนนี้ก็จะเป็นสินค้าโอท็อป บรรยากาศครับ ไฟแสงสี
บรรยากาศดี ตอนนี้จะเป็นอำเภออุทุมพรพิสัยนะ
ก็จะเป็นซุ้ม อำเภอต่างๆนะครับ
แต่ละอำเภอส่งแต่ละอำเภอเนาะ
ก็ใหม่
อันนี้เขต
หมูกรอบขีดละหกสิบบาท นี่ โนนคูนครับก็จะมี แคบหมู โอ้ส้มตำตำถั่ว ห้วยทับทันก็จะมีตำถั่ว มีไก่ย่างไม้มะดัน
ถ่ายให้หน่อย
นี่ก็จะเป็นสินค้าจากห้วยทับทันครับ นี่ไก่ย่างส้มตำ
ไก่ไม้มะดัน
ลูกชิ้นใหญ่ๆ ร้อนๆ แคบหมูร้อยหนึ่งห้าสิบ ออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้ว ออกที่จะ
นี่จะเป็นตลาดย้อนยุค
ตอนกลางคืนไม่ร้อนแล้วคนนั่งเยอะอยู่
นี่
ซื้ออาหารไปนั่งกิน
แจ่วบอง
เยอะมาก
ช้อปปิ้งตัวนี้ ก็จะมีสินค้าโรงงานครับ มีเครื่องเล่น มีนกหมุน
เอาเกาลัดก่อน
นกกระทา
เอาเกาลัดก่อนนะ
นกกระทาหัน หมึกย่าง ไฟร้อนๆ นี่เกาลัดครับ เจ้าเก่า
ถือให้หน่อย
นี่เกาลัดครับ โอ้โห ลม นี่เกาลัดครับ
แป๊บนึงค่ะ
ตอนนี้ขายดิบขายดี
ได้อีกใคร
ลมแรงด้วยนะครับ ลมแรงด้วย เครื่องเล่นกำลังคึกคักเลย เรือไวกิ้งครับ ยามค่ำคืนนี่สวยงามครับ มาหมุนครับ
ไฟสวย
โอ้ ตอนนี้สวยงามเลยทีเดียวครับเรือไวกิ้ง
จ้ะมันมันสวิงมาอ่ะ โอ้ ตอนกลางคืนเล่นมาเล่นมันถึงจะได้ไม่ร้อนตอนกลางวันมันร้อน
ลงไปแล้วจบกันช่วงหน้าสักครู่หนึงนะฮะบัตรตั๋วคนละหนึ่งใบเลยนะครับผม เอาแถมหน่อยแถมหน่อยเออ <laughs> ยาวมายาวมา วู้
ดู
ผสมผสานกันเป็นกันไปกับช่วงนี้นะครับผม มาถึงแล้วหน้าไม่มีเรียนเชิญนะฮะตาม
ตอนนี้ปลาหมึก
หมึกยักษ์
ใส่เสียงเข้ามานะครับ
อ่าเริ่มแล้วนะครับ เริ่มหมุนแล้วครับ
โอเค โอเค รอบนี้ขอบคุณครับผม เวลาหมดแล้วจอดฮะ มาตัวเราใหม่แทนที่นะฮะส่งตอนลงมาเลย
เริ่มหมุนแล้ว โอ้เร็วมากครับ ไม่มีคนครับ โอ้ย
ฉันจะเก็บให้
มันอยู่อยู่
ไหนละคน คนมีคนบอก
มาทดสอบ
โอ้ แต่อยาก
โอ้โห เร็วมากครับ
เร็วมากไม่กล้านั่งหรอก
เอาละ คนเต็มแล้วนะครับ เรามาชม Flying Carpet อ่า เริ่มแล้วครับ เริ่มช้าๆ เริ่มแล้ว อ่า มาชมม้าหมุนกันบ้างครับ ต้นกันละเน่า
ว่าตั้มไปยังไงเด้อนี่
เออ
เดี๋ยวไปครับรอบนี้ครับผมเริ่มใหม่สักครู่เดียวนะฮะประตูคนละหนึ่งใบนะครับผม
ถอยอย่างเดียวกันนั่น
แต่เขาก็พานั่งไปด้วยคนที่ขับยังไม่เป็น สไลด์ไปนั่ง
เอาละ พบกันเพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม